สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ ตอนนี้ก็แม่ออฟก็มาอีกแล้วนะคะวันนี้ มีมีธุระ
ใครลืมเกิด
ยาอาชิกลับมาแล้วนะคะ
ซื้อใหม่เหรอ
แล้วก็ขึ้น
อย่ามาท่านรถมานั่นหมดเลยที่ยังพ่อบอก
รถถอดรองเท้า
ก็เห็นโทรบอกแล้วว่าพ่อเปาจะมาปูเนาะ
พ่อไม่อยากให้ย่าขึ้นรถพ่อไม่พูดแบบนั้น
เออเจ้าขนาดจะหูโตนะ
ย้ายมาพี่ย้ายมาพี่ย้ายมาพี่เบิ้ลเลยยังยังมา
กำลังเกลียดเจ้าขนาดจะหูโต
มาพี่ย้ายมาพี่
เจ้าขนาดรถก็เผาอยู่เนาะ
ย่าไม่ได้ขึ้นจนลืมหมดรองเท้า แมน อันนี้โทรศัพท์ไม่กับไปแล้วเกือบไม่ก็อยากได้ทำทาไปซะละ
ปานปานผู้เฒ่าแล้วน้ำรถ ประจำทางเนาะ เติมกระเป๋า
สีชมพูเหมือนกันเลย เราก็ซื้อใหม่แล้ววันนี้
ฮะ ไหวเปล่า ค่อยเอาไปโยนลงน้ำไปแล้ว
อยากเห็นเครื่องใหม่นะ อยากเห็นเครื่องใหม่
เอา ไปดูนี่มันอยู่ที่เก่าไปวางตรงไหน ไปดูนี้ไปดูที่อยู่เปล่าค่อยไปทิ้งแล้ว
ท่านนี้แล้วเอาอันนี้มาเอาเอาหนอนมานะ
ใช้โทรศัพท์ใหม่เจ้านะ
ทำอะไรล่ะ
ไปด้านโน้นดีกว่า
เจ้าก็ต้องลงบ้าน
ลืม
เดี๋ยวเราค่อยโจกมาโจก
หันหันไป เปลี่ยนมุม
กระเป๋าโดเรมอนกระเป๋า
ไปแม่ไปแบกกันนะถึงมาลงมาแม่ แบกถุงดำนะถุงขยะนะ
มาพี่ก็ได้เลยมันมีแค่นั้นแหละไซส์ตามไซส์ก็ไม่มี
เอ้าไส้ L ก็ได้ ไส้ใหญ่หรือไส้น้อย
หมดแล้ว
เขาบอกกลัวไม่ได้มาจึงลืมรองเท้าเหรอ จริงเหรอ
เอาเชิญนะ
ใหม่ใหม่เลย
เอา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 โทรศัพท์มาโชว์เนี่ย
นี่บ่ นี่บ่กระเป๋านี่
ทำทำไม่เป็น
เอาเอาอย่าเอา
เด้อเด้อเด้อ
ข้ามหัวพี่ล้อมเลย
ได้โทรศัพท์ใหม่จะขึ้นไลฟ์ไม่เป็น
เอา
บอกหน่อยนะ เอาเพียงเข้าไม่เป็นขึ้นไลฟ์ก็ไม่เป็น
สรุปแล้วไม่เป็นเลย
ของยี่ห้ออะไรคะ
อ้าวยี่ห้อกับว่าจักอีก
ยี่ห้ออะไร
วีโวสามศูนย์
ไม่จ่าย
วีโวสามศูนย์น้องใหม่
ยาชีบอก
ห่างแล้ว
สู้เองแล้วอัตโนมัติเอ้าสู้อีกแล้ว
แสดงว่าจะไปตั้งไปตั้งค่า
ไปกับคนเงินหนา
มันหวานลงอ่ะสิ
มันจะสู้มันจะจับภาพอัตโนมัติ
มันไม่จะมีสี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปเลย
เออ
เขาแถมกระเป๋ากับอะไร
มัน จะไปตั้งค่าจับนี่ดีเนี่ยต้องต้องไอ้คนมันต้องเหลืองก่อน
ฮะเขาก็เข้าเลย
ต้องออกก่อนหยุดคลิปก่อนออกจากคลิปก่อนบัดนี้มันจะชุ่มเอง
มันสู้เองไง
เออกันจะมา
มันยุบเขายุบออก
เออมันเดี๋ยวรู้จับให้ผมก็เห็นด้วยกันมันชุ่มเอง
มันแพงมาได้
บ่ได้เห็นยังบ่ได้เลย มันสิทายออกมาเอง
เก้าร้อยเก้าสิบ
มันสิจับภาพไปหนา
จ้างบอกว่าซื้อขยะ
จาก
ในรถเลย
ที่นัทนี
โอ้
ปูนบำเพ็ญ
ขอบคุณคุณนัทนีนะคะ
สนับสนุน
สนับสนุน
มาแก้ไขตัวนี้ไม่ได้กันพิมพ์ดำนั้นเป็นสีดำขอบคุณที่นัทนีนะคะตอนนี้เครื่องซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อ่ะกินข้าว หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม
แม่หน่อไม้ไป สวยไหม
เนี่ยสิออกกล่องไม้คนหุ่นฝึกๆอยู่ใช่ที่ออกกล่องไม้ไม่ได้เห็นของเลยแบบ
แล้วแล้วหน้า
ยังเหรอ
เป็นขาวแต่ว่าขึ้นไลฟ์ไม่เป็น
เอาคุณป้าว่าชอบกันแล้วกันป่า
ไม่รู้ว่ากดไหน
เอาของกล้องมาดิ ของกล้อง
ถ่ายคลิปด้วย
มันถึงซุ่มมันถึงซุ่มจับใบหนาคนอัตโนมัติ
มันแปลมันลองคลิปเรียมมันจะ
ใหม่ยากใช้ไม่เป็น เอาจะยากอะไรนั่นน่ะ
ลงคลิปหรอ
ก๊อกน้ำแล้วก็กระมังมาแช่
เอาขอยไปได้ท้าย
บอกว่ากันได้
คอยไปได้ท้ายคอยไปถ่ายซื้อหมอคอยไปถ่ายซื้อหมอคอยไปได้ท้าย
แสดงว่าไปคนเดียวแล้ว ฟังคนเดียว
ปังผู้เดียวคอยไปได้ท้าย
ทำไมอย่างนี้
ป้า
มาไข่เลี้ยง
ถ่ายกินข้าว
หน่อไม้ที่ว่าไม่ออฟมาให้เหรอลุงใช่ไหมบงบงหวานใช่ที่ไม่ออฟมาให้
ใช่เพชรน้ำผึ้ง
ลุงยังถามหาเลยบอกว่ากินเป็นหน่อไม้อะไร หน่อไม้นี่ก็มีหน่อแล้วเนี่ย
เปรี้ยวส้มบ้างเอามาเอ็ดกันนะมะขามจำเลือกที่เจ้าเอ็ด เอ็ดมึง
โอ้แบบนี้
น้ำตาลใส่พริกผงมันมุ้ยแบบนี้ไม่เป็น
มันมุนอุ้ย
ค่อยทำมันไม่ได้ไม่
ใช้มะขามเปียกน้ำตาลแล้วก็บอระเพ็ดสามอย่าง
โอ้โหบอระเพ็ด
เอามา mix ใส่กัน
โอ้โห
แก้อมแก้เจ็บคอ
โอ้โหตอนแรกเราฟังดูดีพอบอระเพ็ดมานี่
คมเลย
ทำทำเป็นลูกกรอ่ะลูกกรเล็กๆผมไป
เป็นอยู่ย่าแต่ว่ามัน
ดีนะเป็นลูก
บอระเพ็ดส่วน
ถ้าทำเป็นลูกบิดได้ยิ่ง
มะขามส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำตาล
ลูกดีนะเป็นลูกกรยังเล็กถ้าเป็นลูกบิดจะใหญ่เลย
ใส่ลูกเท่าลูกลูกนี้ก็ได้
ลูกนี้
ไปอีกเลยไปอีกเลยเนี่ยลูกนิมิต
อร่อยนะกินแล้วอร่อยเนี่ยบอระเพ็ดแล้วก็มะกรูดแล้วยัง
หวานกินแม่หวาน
หวาน
เหรอมะขามหวาน
ไม่ไม่เชื่อหรอกไม่ก้อน
ดูดฝุ่นกระเป๋าอะไรอีกเนาะสามอันเออแม่
ย่าชีน่าจะอยู่สักเดือนสองเดือนเนาะไปอยู่กกอก
บ่ได้ดอกใจขาด
ไม่ได้เด้อเขา
บ่ได้ดอกใจขาด คอยโทรหา
จะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
คอยโทรหาเขาบอก
มีรถมา
เขาบอกว่าย่าคอยมีงาน
แล้วไปคอยได้ไปใส่ปุ๋ยให้ป้าซะ
ไปอยู่กกอกแล้วกักขังไว้
บอกได้ว่าค่ายังบอดอกค่าเป็นค่าใส่ปุ๋ยสักเท่าดอกของจริงเลย ป้ากันไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมองเลย กินไหมหวานได้ หน่อไม้นี่ก็จืดแล้ว
ย่าบอกกินแม่ดูมือ
มันคือของเหมือนโทรศัพท์เพิ่น
แปดนาทีเราก็กิน
คือเหมือน
ย่าย่ายังไม่ถึงแปด
ปัดปั๊บแสงกับปั๊บสว่าง แต่บัดทันมันอันนี้มากกัน
นับเบิ่งอยู่บ่ครบบ่นั่นน่ะใส่กระเป๋านั่นน่ะโอ้นับเด้อ เออคอยคนขี้โกงได้
ครบเลยเนาะ
เบื้องหลังการทำงาน
เอาใส่กันดีๆได้นั่นน่ะกับร้อยเฮียแล้วนั่นน่ะ
เงินเยอะ
ตังค์ลืมเกือบไปแล้ว
ไปซื้อรองเท้าใหม่ ใส่พอดีพอดี
แม่ที่ตรงนี้
นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ใส่หัวใจให้ด้วยนะคะตอนนี้ก็น้องพ่อออฟนะคะแม่แม่ออฟเนาะพี่ปานนะคะยาอาชีได้มาถึงแล้วนะคะ ก็มีของฝากนะคะมาให้ลุงช่างนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
กินโลกินโล